นะครับ ก็เรามาอยู่ในช่วงตอบคำถามนะครับของป สาม ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะถามเกี่ยวกับรูปภาพที่เราทำในแบบฝึกหัดถูกต้องไหมครับ ก็ไม่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าที่ถามกันมาเนี่ยเป็นแบบไหน อ่าอย่างอันนี้ทบทวนหน่อยจำในแบบฝึกหัดได้ไหมครับ ที่เราถามกันเกี่ยวกับในรูปนี้ มีคนสงสัยเกี่ยวกับรูปนี้เยอะเหมือนกัน วันนี้เราก็จะลองมาตอบดูเหมือนเป็นการเฉลยไปในตัวด้วยนะครับ อ่ะเขาถามว่าที่นี่ที่ไหนดูแล้วน่าอยู่บรรยากาศดีมากมีคนถามเยอะมากครับว่าไอ้ที่ในรูปเนี่ยเป็นรูปไหน ก็เป็นรูปที่ครูเซฟมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นรูปท่าเรือในประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือเขาเรียกกันฮอลแลนด์ฮอลแลนด์นะครับ ก็คือเนเธอร์แลนด์ ก็อยู่ทางยุโรปนะครับ ก็สภาพภูมิประเทศเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ เราสังเกตได้จากบรรยากาศ อันนี้เป็นเป็นในชนบทของเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ในเมือง มันอันตรายไปไหมควรรัดกุมมากกว่านี้ ก็คืออาจจะถามหมายถึงเรือถูกต้องไหมครับ ก็ถามว่าอันตรายไหม ก็ถ้ามันมีการอุบัติเหตุการตกตกลงไปเนี่ยอาจจะอันตรายครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นท่าเรือที่คนไม่ได้พลุกพล่านนะครับ อาจจะเป็นท่าเรือในหมู่บ้านอะไรแบบนี้ครับ เข้าใจว่าก็เลยไม่ได้มีการมีกั้นอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระเบียบวินัยของคนประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างดีอยู่ครับ ไม่ไม่น่าจะมีใครซุกซนเท่าไหร่ แม่น้ำเขาไม่มีขยะเลย อ่า จริงครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ระเบียบวินัยนะครับ ค่อนข้างสำคัญนะครับ ไม่มีใครเขาโยนขยะลงแม่น้ำเลยครับ เพราะว่าเขาก็ทิ้งถังขยะมันเป็นการปลูกฝังของเขามาตั้งแต่เด็กนะครับทำไมประเทศเราไม่เหมือนเขา ก็ประเทศเรายังไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนประเทศเขาครับ ก็ถ้าให้พูดกันตามตรงแต่ถ้าเราอยากพัฒนาไปถึงเขาเนี่ยเราก็ต้องพยายามกันใช่ไหมครับ รุ่นครูเนี่ยครูก็พยายามเต็มที่ครับ ก็อาจจะฝากความหวังไว้ที่รุ่นเราแล้วกัน พอเราโตเนี่ยเราเราเห็นว่าประเทศอื่นๆที่มันน่าอยู่เนี่ยมันน่าอยู่แบบไหนนะครับ ก็ ก็ทำตามแบบเขา มีวินัยให้ได้แบบเขา คิดถึงส่วนรวมให้ได้แบบเขา เข้าใจไหมครับ ตั้งใจเรียนให้ได้แบบเขาอ่าแบบฝึกหัดที่ครูแจกมามีให้ไหมครับ แบบฝึกหัดที่แจกกับแบบฝึกหัดที่ทำในคอมพิวเตอร์ไม่เหมือนกัน แบบฝึกหัดที่ครูแจกเนี่ยครูให้ไว้สำหรับคนที่ไม่สามารถเข้าเรียนแบบเพื่อนได้จริงๆ ครูก็จะให้เขาเนี่ยทำแบบฝึกหัดนั้น คะแนนก็จะไม่ได้เท่าเพื่อนส่วนถ้าส่วนถ้าใครเนี่ยสะดวกทำแบบนี้เนี่ยคะแนนมันได้เยอะอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำหรือเช็คชื่อของครูทุกครั้งเนี่ยยังไงก็ได้คะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนนครับ เมื่อไหร่จะได้ไปโรงเรียนก็อันนี้ครูไม่ทราบจริงๆครับ ขึ้นอยู่กับทางนโยบายของทางเขตทางจังหวัดอะไรแบบนี้ครับ ทำไมโรงเรียนยังไม่พร้อมเปิดเรียน ก็สาเหตุหลักสำคัญคือสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีขึ้น นักเรียนที่ฉีดวัคซีนส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมนะครับ นักเรียนประถมเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลยครับ ยังไม่ไม่มีวัคซีนที่รองรับ เพราะฉะนั้นต้องรอให้ปลอดภัยก่อนถึงเริ่มฉีดครับ ไอ้ถึงเริ่มเปิดเรียน เด็กๆเข้าใจในบทเรียนบ้างไหมครับ อันนี้เข้าใจว่าเป็นผู้ปกครองถามนะครับ ก็ส่วนใหญ่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำแบบฝึกหัดมาเนี่ยทำถูกนะครับ ก็ถือว่าเข้าใจ หรือถ้าเราย้อนกลับไปในเทอมที่แล้วเนี่ย นักเรียนก็ทำได้ดีครับ ก็ถือว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าตั้งใจฟังครู สงสัยตรงไหนถามได้ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนน เรื่องไม่ต้องซีเรียสเรื่องไม่เข้าใจครับ ครูจะพยายามอธิบาย พยายาม ลดช่องว่างให้มันมากที่สุดครับผม กันนะครับ ข้อมูลในชีวิตประจำวันเนี่ยมีเยอะมากครับ เวลาเราเดินไปไหนนะเราก็จะเจอข้อมูลตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีวิธีการรวบรวมที่มันเหมาะสม เพื่อจะได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ คือรวบรวมให้มันถูกวิธีครับ อ่ะ การรวบรวมแบบที่หนึ่งก็คือ การสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์นี่คือเราการที่เราไปคุยกับคนเลยครับ คนก็จะให้ข้อมูลกับเรามา อ่ะดูตรงนี้ครับ ดูในรูปภาพ ข้อมูลก็จะเป็นตัวสีส้มๆเนี่ยครับ อ่า ก็คือว่าเราถ้าอยากหาอยากรู้ข้อมูลของคนนี้ เราก็ไปถามเขาเลย เขาก็ให้ข้อมูลเรามาเลย อาจจะเป็นการพูด หรืออาจจะเป็นรูปภาพเป็นเอกสารแบบนี้ โอเคนะครับ อย่างที่หนึ่งการสัมภาษณ์ ก็เหมือนเวลาเราถามครูนั่นแหละครับ ก็เหมือนเป็นการสัมภาษณ์ อันนี้ไม่ยาก สอง การสังเกต คราวนี้ไม่ใช่สังเกต คราวนี้ไม่ใช่คนแล้วครับ ที่เราจะต้องเป็นหาข้อมูล แต่เป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ได้ ที่เราต้องใช้ตาเราดู แบบนี้สีส้มๆ อ่า เห็นไหมครับ เราก็ดู เช่น เราอยากรู้ว่า อ่า ไอ หนอนตัวเนี้ย มันจะเดินไปไหน มันจะกระดึบกระดึบไปไหนใช่ไหมครับ เราก็ไปดู ดูจนมัน จนเรารู้ว่า อ๋อ มันไปทางนี้นี่เอง นั่นคือการสังเกต ถูกต้องไหมครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์ อันนี้สังเกต ต่อไปการใช้แบบสอบถาม คราวนี้เนี่ยก็ เหมือนการสัมภาษณ์แหละครับ แต่ว่าข้อมูลมันเยอะมากครับ ถ้าเราสัมภาษณ์ไปแล้วคนก็พูดมารัวๆแบบหนึ่งสองสามสี่สี่เราจะจำไม่หมดถูกต้องไหมครับ เราก็เอาเป็นกระดาษเนี่ยนะครับ ไปให้เขาให้เขาเขียนให้เขาติ๊กให้เขาจด มันจะได้อยู่กับเราไงครับ คือเขาพูดจบไปแล้ว แต่ข้อมูลก็ยังอยู่ในกระดาษ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการใช้แบบสอบถาม ไม่ต้องซีเรียสนะ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขยายทีละอันอยู่ดีครับ การทดลองก็คือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เราใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาช่วย เช่นถ้าเราอยากอยากรู้ว่าไอ้ใบไม้เนี่ย ถ้าเหี่ยวแล้วมันจะเป็นยังไง เราก็เอาไปตากแดดหรือเอาไปแบบไหน และสังเกตมันว่าเป็นยังไง ถ้าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็จะมีวิธีการสังเกตการทดลอง สุดท้ายการเก็บรวบรวมเอกสาร คราวนี้เราไม่ต้องยุ่งกับใครเลยครับ ไม่ต้องไปดูหนอนที่กระดึบอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องไปทดลองวิทยาศาสตร์ เราไปหาจากข้อมูลที่เขารวบรวมไว้อยู่แล้ว อาจจะอยู่ในหนังสือเรียนหนังสือแบบไหน เราไปดู นะครับ และเราเอามาเป็นข้อมูลของเรา โอเคนะครับ มีไม่กี่อย่างครับ ถ้าใครจำมาไหนไม่ทันครูอาจจะพูดเร็วเกินไป ก็ย้อนกลับไปก็ได้ครับ ย้อนกลับไปดูแต่ละอัน ไม่ อันนี้ อันนี้เป็นการเรียนเพื่อรู้เฉยๆนะครับ สำหรับป สาม เนี่ย คือจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ แต่ให้ ให้ ให้เรารู้ว่าวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้เฉยๆ นะครับผม